ต่อไปเชิญท่านวัชรพล ตามด้วยท่านสมศักดิ์คุณเงินนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพล โตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมได้ขออนุญาตอภิปราย ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ซึ่งผมได้แปรยติ ตัดงบประมาณในส่วนมาตรา 14 คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลง2% ซึ่งในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น ตามที่กรรมาธิการได้พิจารณาตัดลดงบประมาณแล้ว คงเหลือ 63,665,691,100 บาท ส่วนตัวกับผมเองได้ตัดลดลง2% คงยอดเงินที่ตัดลดก็คือ 1,207,313,313,822 บาท ที่ผมมีเหตุผลในการตัดลดนี้ ในจำนวน2%นั้น โดย ยื่นไปยังโดยเสนอไปยังที่กรม ในส่วนของโครงการ ลำตะคองนะครับ ของกรมชลประทาน และในส่วนของ กรม ส่งเสริมการเกษตร ท่านประธานที่เคารพครับ เราต้องยอมรับความจริงว่า ในขณะนี้มีคำถามหลายคำถาม ที่ยังคาใจผมที่อยากจะสอบถามไปยังท่านกรรมาธิการ ในเรื่องเกี่ยวกับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการพิจารณาของท่าน สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยเรา ต้องยอมรับความจริงว่ารายได้ของประเทศนั้นมาจากพี่น้องเกษตรกรเป็นรายได้หลัก ที่นำเงินตราเข้าสู่ประเทศ แต่สำคัญไปกว่านั้นครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานซึ่งมีอายุมา120กว่าปี ในปัจจุบันนี้ปัญหาต่างๆที่ยังเกิดขึ้นก็ยังซ้ำซากและจำเจ โดยงบประมาณในแต่ละปี ถ้านับแค่ในสมัยนี้4 ปี นับเนื่องมาถึงวันนี้เนี่ย ปีหนึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะได้รับงบประมาณปีหนึ่งเป็นแสนล้านบาท ในส่วนของกรมชลประทานปีหนึ่งเฉลี่ยประมาณ 30,000 กว่าล้านบาท และในจำนวน4 ปีงบประมาณที่ผ่านมา เราลองมองย้อนกลับไปถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับการแก้ไขปัญหาในเรื่องน้ำเรื่องของการเกษตรและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าพูดอย่างตามความเป็นจริงก็ไม่ได้เกิดผลสำฤทธิ์และแก้ไขปัญหาได้เลย เพราะฉะนั้นครับผมจึงมีคำถามผ่านท่านประธานไปยังกรรมาธิการ2เรื่อง ในเรื่องแรกที่ผมอยากถามครับที่ผมได้ตัดงบประมาณก็คือกรมวิชาการเกษตร วันนี้ทุกคนลุกขึ้นมาพูด หลายท่านก็ทราบกันดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราต้องยอมรับความจริงว่า ผลผลิตทางการเกษตรนั้นก็คือต้นทุน ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นขาดทุนเป็นอย่างยิ่ง หลักสำคัญที่สุด ของพี่น้องชาวเกษตรก็คือเรื่องของปุ๋ย ที่มีราคาแพง ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับที่กรมวิชาการเกษตรใน4ปีงบประมาณที่ผ่านมา ได้มีการตั้งงบประมาณเพื่อที่จะดำเนินการในการที่จะผลิตปุ๋ยซึ่งเป็นของประเทศไทยเอง ทั้งๆที่ในขณะนี้เรารู้กันอยู่ว่าประเทศไทยเรามีเหมืองแร่โปแตส อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิและภาคอีสานอีกหลายจังหวัด ประเด็นที่2ครับในส่วนของก๊าซธรรมชาติหรือปุ๋ยยูเรียเนี่ย เราก็มีโรงกลั่นน้ำมันซึ่งอยู่ในประเทศไทย เหตุไฉนในส่วนของกรมวิชาการเกษตร ทางกรรมาธิการได้สอบถามหรือไม่ว่า วันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้น ได้มีการดำเนินการที่จะ ตั้งต้นในการที่จะผลิตปุ๋ยเองได้หรือไม่ เพราะปุ๋ยมีราคาแพงขึ้นแพงขึ้น วันนี้พี่น้องเกษตรกรไม่สามารถจะรับมือกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ ผมจึงขอตัดงบประมาณ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือกรมชลประทาน ท่านประธานครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ มีท่านสมาชิกหลายท่านได้ลุกขึ้นมาอภิปราย ได้พูดถึงการจัดทำงบประมาณที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าการจัดทำงบประมาณนั้นไม่ได้มีรูปแบบและแบบแผนเลย สิ่งสำคัญที่ไปกว่านั้นก็คือ มันเป็นที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งครับ ผมไปสืบค้นหาในส่วนของสำนักงบประมาณเลขาของสภาผู้แทนราษฎร หรือ PBO ครับ เขาได้เขียนข้อเสนอแนะและแนะนำว่า ในการจัดทำงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย มันจะมุ่งเป้าไปเพียงบางจังหวัด และสำคัญไปกว่านั้นก็คือการจัดงบประมาณนั้นได้คำนึงถึงความถูกต้องและความจำเป็นหรือไม่ ผมยกตัวอย่างให้ท่านประธานทราบง่ายๆครับ ถ้าเรามองย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วปี 65เนี่ย ผมอยากให้กรรมาธิการได้ตอบครับว่าทำไมเหตุไฉนจึงได้มีการจัดทำงบประมาณเช่นนี้ได้สอบถามหรือไม่ ในปี 65 ครับ จังหวัดนครราชสีมาบ้านผมถูกจัดอยู่ในลำดับที่ 11 พอมาปี 2566 ปีงบประมาณ อยู่ในลำดับที่ 8 จังหวัดนครราชสีมามีประชากร 2,750,000 คนมีพื้นที่จำนวน 25,000 494 ตารางกิโลเมตร ท่านประธานทราบไหมครับ จังหวัดอันดับหนึ่งคือเชียงใหม่ผมไม่ว่าเลยเพราะเป็นจังหวัดใหญ่รองจากโคราช แต่มีอยู่จังหวัดหนึ่งคือจังหวัดสงขลาครับ ได้รับงบประมาณไปถึง 4.21% ในปี 66 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพื้นที่ 7,394 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 1,400,000 กว่าคน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกท่านประธานว่า โคราชบ้านผมน้ำท่วมมาตั้งแต่ปี 5354 ปีที่แล้วก็น้ำท่วมอีกที่อ่างลำเชิงไกร ในขณะนี้ครับมีรายงานว่าอ่างลำเชิงไกรของที่บ้านผมเนี่ยกำลังระบายน้ำจากอ่างลำเชิงไกรตอนบนมาตอนล่าง ซึ่งเราต้องสูญเสียน้ำที่ระบายทิ้งไปขณะนี้เนี่ยในตอนบน 23 ล้านลูกบาศก์เมตร ในตอนล่าง 55 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำไมชลประทานจึงไม่ได้บรรจุโครงการต่างๆที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เลย หรือแม้กระทั่งในส่วนที่ผมเป็นเลขากรรมาธิการในห้องอนุงบประมาณที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ท่านอธิบดีกรมชลประทานมารับปากบอกว่าท่านประพิจจันมาบอกจะลงไปดูโคราชเพราะน้ำจะท่วมอีก เพราะคลองระบายน้ำโคกแฝกระยะทาง 13 กิโลเมตรจากขามทะเลสอมาบึงพุทราตอนนี้มันพังไป 8 กิโลเมตร ถ้าตัวนี้ไม่ซ่อมน้ำก็จะท่วมโคราชอีก ไม่ขุดลอกบึงพุทราที่เป็นแก้มลิงก็ไม่สามารถจะดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านประธานครับ ผมจึงขออนุญาตได้ถามกรรมาธิการสั้นๆว่าท่านได้ถามไหมว่าการจัดทำงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทาน เขาได้มีการจัดลำดับอย่างไร และประเด็นสำคัญครับทำไมกรมวิชาการเกษตรจึงไม่คิดที่จะสร้างโรงงานปุ๋ยทั้งที่ให้กรมการข้าวตั้ง 15,000 ล้านขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ